สายด่วน 1818 บริการข้อมูลการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พี่น้องรู้บ่ เฮามีสายด่วน 1818 บริการข้อมูลการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงแล้วเด้อครับ ให้ข้อมูล วัน เวลา และขั้นตอนในการเข้ากราบถวายบังคม คำแนะนำการแต่งกายที่เหมาะสม การเตรียมความพร้อม และข้อปฏิบัติในการเข้ากราบถวายบังคม เส้นทางและจุดให้บริการต่างๆ ภายในท้องสนามหลวง บ่ว่าจะเป็นจุดบริการอาหาร ห้องน้ำ จุดบริการทางการแพทย์ จุดยืม คืนเครื่องแต่งกาย หรือแจ้งความประสงค์นำอาหารเครื่องดื่ม หรือสิ่งของมาบริจาค เพื่อให้บริการกับพี่น้องประชาชน และคันต้องสอบถามเส้นทางรถโดยสารประจำทาง โทรสายด่วน ขสมก. 1348 จำให้แม่นเด้อครับ โทรสายด่วน 1818 บริการข้อมูลการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ โทรฟรีครับ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป จนฮอด 21 นาฬิกา ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 2 กรมประชาสัมพันธ์